สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนังแนว Horror สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า From Black เรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่บรรยากาศนอกเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกา หนังฉายเห็นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีเทปของตำรวจล้อมไว้อยู่ ทำให้เรารู้ว่าที่นี่คือสถานที่เกิดเหตุนั่นเองตำรวจหญิงคนหนึ่ง เธอชื่อแอลิสัน เธอเข้ามาตรวจสอบสิ่งต่างๆในที่เกิดเหตุ มีผงเกลือถูกโรยอยู่บนพื้น และมีรอยเท้า มีเทียนไขมากมาย และร่องรอยของวงกลมที่โรยด้วยเกลือ มีเศษกระดูก และรอยเลือดบนพื้นเต็มไปหมด คล้ายเหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่างตำรวจหญิงเปิดประตูอีกห้อง ก็เจอกับเลือดเปื้อนเต็มห้องไปหมด ตัดภาพมาที่สถานีตำรวจ ฉายเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ตำรวจควบคุมตัวเธอไว้จากสถานที่เกิดเหตุ เธอมีชื่อว่าคอร่า เป็นน้องสาวของตำรวจหญิงที่ชื่อแอลิสันนั่นเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งกับแอลิสันว่าพบตัวเธออยู่ในห้องที่มีเลือดกระจายเต็มไปหมด เธอมีอาการขาดน้ำอย่างมาก ส่วนที่เหลือก็ดูปกติดี ส่วนเลือดที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั้นก็ไม่ใช่เลือดของเธอ เธอไม่มี ไอ ดี เลยยังระบุตัวตนไม่ได้ แต่แอลิสันก็บอกว่าเธอชื่อคอร่าโลเวน ซึ่งก็เป็นน้องสาวของเธอนั่นเองแอลิสันเข้ามาในห้อง เธอค่อยๆถามคอร่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ แล้วเลือดที่เต็มเสื้อของเธอ นี่มันเลือดของใคร คอร่ามีอาการหวาดกลัว เธอบอกแค่ว่าฉันแค่อยากได้ลูกกลับมา เขาบอกฉันว่าเขาทำให้ลูกฉันกลับมาได้ แล้วฉันก็คิดว่ามันทำได้จริงๆ แอลิสันฟังเสร็จก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะเหตุการณ์มันก็ผ่านมาตั้งเจ็ดปีแล้ว ตัดภาพย้อนมาในอดีต คอร่านั่งสลบจากฤทธิ์ของยาเสพติดที่เธอเสพ ชายคนหนึ่งที่นอนอยู่ เขามีชื่อว่าไวแอตมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น คอร่าตกใจตื่นขึ้นมา เปิดประตูออกมา ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายมาที่บ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นอลิสันพี่สาวของเธออยู่ด้วย เจ้าหน้าที่ถามเธอว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าลูกของเธออยู่ที่ไหน ซึ่งคอร่าเธอก็ตอบแบบปัดๆไปว่าต้องรู้อยู่แล้วสิ ลูกก็อยู่ในบ้านนี่แหละ แอลิสันก็พูดกับเธอว่าช่วย confirm หน่อยได้ไหมว่าลูกอยู่ที่นี่ พอคอร่าเดินเข้าไปหาลูกก็เหมือนเธอจะตกใจ เพราะว่าลูกของเธอนั้นได้หายตัวไปจริงๆ ตำรวจกระจายกำลังออกตามหาลูกชายของคอร่าก็พบเพียงแต่รองเท้าผ้าใบสีแดงที่ตกอยู่ข้างเดียวเท่านั้น คอร่าเธอนั่งเมาด้วยฤทธิ์ยาอยู่ ก็เริ่มเสียใจที่ลูกชายหายตัวไปตั้งแต่นั้นมาตัดภาพมาที่กลุ่มบำบัดเป็นกลุ่มนัด meeting เพื่อให้กำลังใจคนที่สูญเสียคนที่รักไป คนนำ meeting คือชายคนนี้ เขาชื่อเอเบล คอร่าเธอก็มานั่งในกลุ่มด้วย ระหว่างที่กำลังจบ meeting นั้น คอร่าเธอก็พูดขึ้นมาเป็นครั้งแรกในกลุ่มเกี่ยวกับลูกชายของเธอ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเขา ซึ่งเธอก็ได้ระบายความรู้สึกที่คิดถึงลูกต่างๆออกมา โดยเฉพาะการที่ลูกของเธอนั้นหายตัวไป ระหว่างที่เธอกำลังเมายาอยู่ มันทำให้เธอจมอยู่กับความรู้สึกผิดกับตัวเองมากๆ ว่าเธอนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกหายตัวไป ตัดภาพมาที่อลิสัน เธอตื่นมากลางดึก ภาพฉายเห็นที่ห้องของเธอนั้นมีเบาะแสต่างๆ ที่เธอพยายามรวบรวมไว้เกี่ยวกับการหายตัวไปของโนอาหลานของเธอ ที่เธอยังคงตั้งใจตามสืบเรื่องนี้อยู่ตลอด ตัดภาพมาปัจจุบันอลิสันพยายามซักถามคอร่าให้เล่าเรื่องต่างๆให้เธอฟัง เพราะถ้าเธอไม่เล่าอลิสันก็ไม่สามารถช่วยอะไรคอร่าได้ คอร่าเลยพูดออกมาว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่ง ตัดภาพย้อนมาในอดีตที่ลานโบว์ลิ่ง คอร่าเธอทำงานอยู่ที่นี่นั่นเอง มีชายคนหนึ่งมานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร คอร่าเลยเดินมารับออเดอร์ พอเธอเดินมาถามก็พบว่าชายคนนั้นคือเอเบลที่เป็นหัวหน้ากลุ่มบำบัดที่เธอไป meeting นั่นเอง เอเบลเห็นเข็มกลัดรูปปลานีโมที่ผ้ากันเปื้อนของคอร่า เขาก็ทักแล้วบอกว่าลูกสาวของเขาชอบการ์ตูนเรื่องนี้มาก คอร่าก็บอกว่าโนอาลูกชายของเขาก็ชอบเหมือนกัน เอเบลขอบคุณคอร่าในวันนั้นที่เธอได้แชร์ความรู้สึกของเธอในกลุ่มให้ทุกๆคนฟัง ภาพตัดมาที่คอร่า เธออยู่ที่บ้าน มีคนมาเคาะประตูบ้านของเธอ เธอเปิดประตูมาดู ก็เป็นเอเบลนั่นเอง เขาขอคอร่าว่าเขาขอเข้าไปคุยในบ้านสักครู่ได้ไหม เอเบลพูดเรื่องที่ทุกๆคนในกลุ่มอยากให้เธอกลับไปที่ meeting เพราะเธอหายจากกลุ่มบำบัดไปเลย แต่คอร่าก็บอกว่าเธอก็แค่ไม่อยากไปแล้วแค่นั้น เธอขอบคุณน้ำใจของเอเบลและทุกๆคนมากที่อุตส่าห์เป็นห่วง เอเบลก็พูดขึ้นมาว่าเธอแย่ขนาดนี้แล้ว เธออยากแก้ไขมันไหมล่ะ แล้วถ้ามีโอกาสที่เธอจะเจอลูกชายได้อีกล่ะ เธอจะทำไหม คอร่าฟังเสร็จก็รู้สึกไม่โอเคขึ้นมาทันที เพราะมันไร้สาระมาก เธอยังพูดอีกว่าแล้วไง มันเป็นพวกเข้าทรงอะไรแบบนั้นหรือไง เอเบลก็พูดเบาๆว่าอะไรแบบนั้นแหละ คอร่าก็ขำขึ้นมา และก็ไม่พอใจที่เอเบลมาพูดอะไรไร้สาระแบบนี้ แต่เอเบลก็มีท่าทีจริงจังมาก และพูดด้วยว่าคอร่า ฉันมาเพื่อช่วยแก้ไขเรื่องของเธอได้นะ คอร่าก็ไม่สนใจ และเชิญเอเบลออกจากบ้านทันที ระหว่างที่เดินไปที่ประตู เอเบลยังพยายามพูดต่ออีกว่า เธอรู้ใช่ไหมคอร่าว่าฉันก็เคยสูญเสียลูกสาวเหมือนกัน แต่ตอนนี้ลูกสาวฉันกลับมาแล้ว กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คอร่าฟังเสร็จก็เปิดประตูเชิญเอเบลออกไปอีก หลังจากปิดประตูแล้ว เอเบลก็ยังยืนอยู่หน้าประตู พยายามเคาะเรียกคอร่า และบอกให้เธอเชื่อว่าลูกสาวของเขาที่ตายไปนั้นกลับมาได้จริงๆ ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ดูแปลกมากๆครับ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน กำแพงในสถานีตำรวจตอนนี้ คล้ายเหมือนมีบางสิ่ง แทรกแซงขยายตัวเข้ามาที่กำแพง คอร่า เธอนั่งอย่างหวาดกลัว เหมือนว่าเธอรู้ว่าสิ่งนี้มันคืออะไร แอลิสันถามคอร่าว่ามันหมายความว่ายังไงที่เอเบลบอกว่าลูกสาวของเขากลับมาแล้ว คอร่าก็เงียบๆ อลิสันก็หงุดหงิดขึ้นมา เพราะอยากให้คอร่าร่วมมือในการเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ คอร่าก็พูดขึ้นมาว่าเป็นเรื่องจริงนะสิ เขาพาลูกสาวของเขากลับมาได้จริงๆ อลิสันก็ซักต่อว่า กลับมานี่คือกลับมาจากไหน สถานที่แห่งหนึ่งแบบนี้เหรอ คอร่าก็โมโหและพูดว่าเฮียฉันไม่รู้ คนเราตายแม่งไปกันที่ไหนกันล่ะแอลิสันก็ขำขึ้นมาทันที คอร่าก็พูดต่อว่า ฉันบอกได้แค่ว่าเธอแม่งไม่รู้เฮียอะไรเลยสักอย่างแอลิสันก็เงยหน้าขึ้นมาพูดว่า รู้สิ ฉันรู้ว่าลูกสาวของเขาตายแล้ว เพราะฉันเห็นกับตานี่ เจ้าหน้าที่ดึงร่างไร้วิญญาณของเด็กสาวนั่นขึ้นมาจากน้ำจับคนร้ายได้ด้วยคำสารภาพก็ครบ หลักฐานก็มี คอร่าหันมาบอกต่อว่าลูกสาวของเขายังอยู่ เธอถูกเปลี่ยนนามสกุลเป็นของอดีตภรรยาของเขา เราย้ายไปอยู่บ้านเศรษฐีแม่งสักที่ในบอสตันนี่แหละ อยู่ดีกินดี นามสกุลไม่เบกกี้ก็เบเวอรี่อะไรนี่แหละ ถ้าเธอไม่เชื่อแล้วก็เธอก็ลองไปดูในข้อมูลทะเบียนราษฎร์สิวะ ตัดภาพย้อนมาในอดีต เอเบลนั่งอยู่ในรถของเขาที่จอดอยู่หน้าตึกของกลุ่มบำบัด คอร่าเดินมายืนอยู่ข้างๆรถของเขา เอเบลพอหันมาก็ตกใจ นึกว่าใครมายืนจ้องข้างๆรถ เขาลดกระจกลง คอร่าก็พูดทันทีว่าเล่าเรื่องนั้นให้ฟังหน่อย เอเบลก็งงๆแต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เจ้าหน้าที่นำศพลูกสาวขึ้นมาจากแม่น้ำสภาพศพก็เละมากพอแช่อยู่ในน้ำประมาณหนึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเขาหญิงคนนั้นพูดเรื่องเหลือเชื่อต่างๆให้เขาฟังเหมือนกับที่เขาพูดให้คอร่าฟังก่อนหน้านี้มันมีวิธีที่จะพาพวกเขากลับมาจากความตายคอร่าก็ถามว่าเขาจะกลับมาจากที่ไหนล่ะเอเบลก็บอกว่าคงเป็นสักที่ที่พวกเขาไปนั่นแหละคอร่าจะขอเข้ามานั่งในรถเพราะอากาศข้างนอกมันหนาวมากทั้งสองคนคุยกันต่อเอเบลบอกว่ามันเป็นพิธีกรรมโบราณเก่าแก่มันสืบทอดมาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียฉันสาบานได้ว่าฉันทำพิธีนั่นไปแล้วมันก็ได้ผลภาพตัดมาที่บ้านของคอร่าเธอเก็บข้าวของต่างๆในบ้านออกเพื่อจัดเตรียมห้องเธอทำความสะอาดบ้านจัดเตรียมสิ่งของต่างๆเช่นถุงเกลือและอื่นๆยืนอ่านโน้ตที่จดไว้ว่ามีสิ่งไหนที่ยังไม่ครบถอดสายโทรศัพท์บ้านทิ้งเธอซื้อของมาเพิ่มมีโซ่ตรวนอยู่ด้วยระหว่างที่เธอวางโซ่ลงบนโต๊ะเธอก็พูดกับตัวเองว่านี่ฉันแม่งทำเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ยระหว่างที่เธอยึดโซ่อยู่กับพื้นห้องเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างเหมือนมีใครอยู่บนชั้นสองของบ้านคอร่าค่อยๆเดินขึ้นมาบนชั้นสองเปิดห้องนอนของโนอาลูกชายของเธอแต่ก็ไม่พบอะไรมีแต่ภาพความทรงจำเก่าๆที่เธอเล่นซ่อนแอบกับโนอาเขาเดินมาจ๊ะเอ๋พูดว่าปู้ที่ข้างหลังของเธอคอร่าก็บอกกับโนอาว่าเจอตัวแล้วมิสเตอร์แมกูเธอก็มีรอยยิ้มขึ้นมาเมื่อนึกถึงอดีตที่เคยมีความสุขกับลูกขั้นตอนที่หนึ่งการชำระล้างเอเบลมาที่บ้านของคอร่าเขาเช็คสิ่งของต่างๆว่าซื้อมาถูกต้องไหมเพราะมันต้องเป๊ะทุกอย่างอย่างเช่นเกลือต้องเป็นเกลือแบบ kosher ห้ามใช้เกลือแบบ table salt จนคอร่าก็พูดขำๆขึ้นมาว่าโลกหลังความตายจุกจิกเรื่องกินมากหรือไงซึ่งมันก็ทำให้เอเบลสติแตกขึ้นมาเขาไม่ขำกับคอร่าและบอกกับเธอว่าก่อนจะเริ่มกันเธอจะมาเชื่อครึ่งๆกลางๆไม่ได้มันไม่ใช่อะไรที่จะมาเล่นๆมันเป็นสิ่งที่เธอจะไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนเลยในชีวิตนี้และมันจะไม่ง่ายแน่ๆคอร่าฟังเสร็จเธอก็ขอโทษเอเบลไปแล้วเอเบลก็บอกให้คอร่านั้นเริ่มขั้นตอนแรกได้เลยโดยการชำระล้างร่างกายของเธอก่อนครับคอร่า แช่ในอ่างอาบน้ำและอาบน้ำด้วยเกลือที่ซื้อมาเธอต้องชำระล้างร่างกายตามขั้นตอนของพิธีกรรมเอเบลได้ตะโกนเข้ามาบอกเธอเรื่องของเกลือว่าเกลือนั้นสามารถเป็นเกราะป้องกันที่ดูดซับพลังงานไม่ดีต่างๆได้ดังนั้นต้องเอาเกลือมาขัดตัวตามที่เขาเคยทำให้ดูและชำระล้างร่างกายด้วยน้ำสะอาดให้หมดจดหลังจากชำระล้างเสร็จแล้วคอร่าก็ถามเอเบลว่าทำไมแววตาคุณดูเศร้าๆมันเหมือนคนไม่มีความสุขทั้งๆที่ลูกสาวก็กลับมาแล้วไม่ใช่หรอเอเบลก็บอกว่าจริงๆแล้วเขายังไม่ได้เจอลูกสาวเลยคอร่าพอฟังอยู่ก็ทำหน้างงขึ้นมาทันทีเหมือนประมาณว่าอ้าวแล้วสรุปเรื่องที่บอกมามันจริงหรือไม่จริงเอเบลพูดต่อว่าเขายังไม่ได้ไปเจอลูกเพราะมีบางอย่างที่ต้องทำก่อนตอนนี้ลูกสาวของเขาก็อยู่กับแม่ของเขาไว้ทำสิ่งที่ต้องทำเสร็จแล้วเขาก็จะไปหาลูกซึ่งคอร่าก็คงสงสัยอยู่เหมือนกันแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรต่อครับขั้นตอนที่สองการกระตุ้นคอร่ายืนอยู่ในวงกลมที่โรยด้วยเกลือเอเบลกำลังจะเอาโซ่ตรวนมาติดไว้ที่ขาของเธอคอร่าก็โวยวายขึ้นมาทันทีว่านั่นคุณจะทำอะไรไม่เห็นบอกกันก่อนว่าจะต้องทำอะไรแบบนี้แต่เอเบลก็บอกว่าเขาทำไปคือเพื่อความปลอดภัยการติดโซ่ไว้ที่ขาจำเป็นแค่วันนี้แค่วันเดียวเท่านั้นและเขาก็เคยผ่านอะไรแบบนี้มาเหมือนกันแล้วถามคอร่าต่อว่าเธอจะทำหรือไม่ทำต่อสุดท้ายคอร่าก็ยอมให้ติดโซ่เข้าที่ขาติดเสร็จคอร่าก็ถามขึ้นมาว่าโอเคเราต้องทำอะไรต่อแต่เอเบลก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเธอยืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆทำใจเปิดรับพูดทวนตามสิ่งที่ฉันพูดให้เป๊ะๆและห้ามนั่งเด็ดขาดคอร่าก็บอกว่าโอเครู้แล้วรู้แล้วเอเบลก็หันมาย้ำอีกว่ามันสำคัญมากนะต้องทำตามที่เขาบอกเท่านั้นคอร่าก็โอเคเอเบลเดินไปยืนอยู่ห่างจากคอร่าระยะหนึ่งเขาก็เริ่มอ่านหนังสือที่เขาถืออยู่เรามาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงร่วมกันเรามองหาเพียงสิ่งสร้างมาเพื่อเราเราขอฝืนกฎของธรรมชาติและตัดเราออกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุ้มกันเราอยู่หลังจากนั้นเอเบลก็เริ่มพูดอะไรพึมพำพึมพำเบาๆเหมือนเขากำลังท่องบทสวดอะไรบางอย่างอยู่เวลาผ่านไปจนช่วงบ่ายช่วงเย็นจนพระอาทิตย์ตกดินคอร่ายังไม่ได้นั่งและยังไม่ได้กินอะไรเลยเธอพูดออกมาว่าหยุดก่อนได้ไหมเอเบลก็ยังไม่ได้นั่งและก็ยังคงไม่ได้กินอะไรเหมือนกันและเขายังคงท่องบทสวดนั้นอยู่อย่างตั้งใจด้วยคอร่าพูดต่อว่าเธออยากหยุดแล้วแต่เอเบลก็ไม่ตอบและยังคงท่องบทสวดต่อคอร่าโวยวายมากขึ้นเรื่อยๆเธอบอกว่ามันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยบ้าบอหลอกลวงทั้งนั้นทันใดนั้นก็มีเสียงร้องคำรามดังขึ้นมามีเสียงตึงตังกระแทกดังขึ้นเอเบลหยุดสวดและเงยหน้ามองขึ้นมาที่คอร่าซึ่งตอนนี้ร่างของเธอนั้นได้ลอยอยู่กลางอากาศเขาพูดทันทีว่า yes เหมือนว่ามันสำเร็จแล้วร่างของคอร่าหล่นลงมาที่พื้นเอเบลรีบวิ่งเข้ามาดูคอร่าลุกขึ้นมานั่งเธอตกใจพูดผิดพูดถูกเธอบอกว่ามันอะไรกันนั่นนั่นมันอะไรตัวฉันลอยกลางอากาศได้ไงพระเจ้าแล้วเธอก็หัวเราะออกมาบอกว่า เธอสัมผัสได้มันมีพลังบางอย่างวิ่งผ่านหน้าอกของเธอมันมีอยู่จริงและเธอก็ดีใจว่าเธอน่าจะได้ลูกชายของเธอกลับมาแน่ๆทั้งสองคนนั่งกอดกันอยู่ในวงกลมขั้นตอนที่สามการอัญเชิญขึ้นวันใหม่เอเบลนั่งท่องบทสวดอยู่ในวงกลมเขาลืมตาขึ้นมาแล้วพูดว่าเรามองหาสิ่งที่ตายไปแล้วให้กลับมามีชีวิตคอร่าวางเทียนลงตรงกลางพอวางเสร็จไฟก็ดับลงและแสงสว่างก็มืดลงไปด้วยทันทีทั้งๆที่ข้างนอกยังเป็นตอนกลางวันอยู่เลยคอร่าตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังมีสติเอเบลก้มหน้าลงไปท่องบทสวดต่อแล้วสักพักก็มีเสียงคำรามดังลั่นขึ้นในบ้านพร้อมเสียงโหยหวนบางอย่างที่หาที่มาไม่ได้แล้วเทียนไขบนพื้นก็ดับลงตัดฉากมาที่ปัจจุบันที่สอนอคอร่าหลังจากที่เธอเล่าเรื่องให้แอลิสันฟังเสร็จเธอก็ดูหวาดกลัวมากและบอกว่าแสงแดดวันนั้นมันมืดลงเหมือนมีคนมาสับสวิตช์ไฟเลยแอลิสันก็ปลอบใจเธอแล้วก็บอกว่าที่นี่ปลอดภัยไม่ต้องห่วงแต่คอร่าก็บอกว่าไม่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยทั้งนั้นตอนนี้เราต้องกลับไปที่นั่นมันเหมือนกับว่าเราได้อัญเชิญบางสิ่งมามันมีขั้นตอนของมันอยู่แต่ฉันต้องทำขั้นตอนพวกนั้นให้ครบขั้นตอนที่สี่ความเศร้าโศกทั้งสองคนนั่งอยู่ในวงกลมเอเบลพูดว่าเรามาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงร่วมกันไม่ใช่สิ่งที่เรากล่าวถึงแต่เป็นสิ่งที่เราปรารถนาวันนี้เราถามถึงความทุกข์ใจเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจถึงที่สุดเราหวังว่าจะได้รับสิ่งที่เราส่งไปนี้พอพูดจบก็มีน้ำหยดลงมาจากเพดานโดนเทียนที่วางอยู่จนดับลงหยดน้ำหยดลงมาโดนหน้าของคอร่าพอเธอมองมาข้างหน้าก็เห็นภาพย้อนไปเมื่อวันเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่คอร่ามาที่บ้านของไวแอดแล้วกำลังเมายาหลับอยู่เธอหันมาอีกด้านหนึ่งก็เห็นโนอาลูกชายของเธอยืนอยู่แต่มีมือปริศนาคล้ายมือของปีศาจจับอยู่ที่ไหล่ของเขาแล้วมือนั้นก็หลบหายไปในความมืดโนอาเดินมาปลุกคอร่าซึ่งเธอกำลังเมายาอยู่เธอเลยไม่ตื่นเธอทำมือไล่โนอาเหมือนว่าจะไปเล่นที่ไหนก็ไปโนอาหยิบเป้ขึ้นมาสะพายหลังเขาถือตุ๊กตาออกมาวิ่งเล่นคนเดียวออกไปนอกบ้านร่างนิมิตของคอร่าวิ่งตามลูกชายของเธอออกมาเธอตามมาจนเห็นโนอามานั่งเล่นที่สนามเด็กเล่นคนเดียวภาพฉายให้เห็นมีชายสูงวัยคนหนึ่งยืนมองเขาอยู่คอร่าเห็นลูกชายตัวเองถูกชายคนนั้นลักพาตัวไปโนอาวิ่งหนีลงมาจากรถแต่ชายคนนั้นก็ลงจากรถวิ่งตามมาชายคนนั้นวิ่งมาจับโนอาไว้ได้ทันคอร่าตะโกนร้องด้วยความโกรธแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะนี่คือนิมิตที่ย้อนให้เห็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเท่านั้นด้านหลังของเธอฉายให้เห็นร่างของปีศาจที่ยืนเฝ้ามองดูเธออยู่นิมิตย้ายคอร่ามาที่บ้านทรุดโทรมหลังหนึ่งเธอเดินเข้าไปตามทางเดินที่มุ่งไปสู่ห้องน้ำระหว่างที่เธอเดินจะถึงห้องน้ำก็มีร่างของปีศาจเดินตัดหน้าเธอไปเธอมองเข้ามาก็เห็นชายคนนั้นได้ฆ่าลูกชายของเธอในอ่างอาบน้ำไปแล้วคอร่ากำลังจะเดินเข้าไปหาก็มีมือปีศาจมาคว้าตัวเธอไว้ปีศาจพูดกับเธอว่ามันเป็นกฎเด็กน้อยมันเกิดขึ้นแบบนั้น ความทรงจำสุดท้ายของเจ้าที่มีต่อเขา แล้วคอร่าก็ออกมาจากนิมิตที่เห็น ภาพตัดมาที่ปัจจุบันที่สอนอคอร่าบอกกับแอลิสันว่าสิ่งที่เธอเห็นทั้งหมดเธอไม่ได้เมายาแน่นอน ทั้งสองคนก็ทะเลาะกันอยู่ประมาณหนึ่งเพราะแอลิสันก็รู้สึกว่าเรื่องราวมันเหลือเชื่อมาก บวกกับการที่คอร่าเองก็มีประวัติเล่นยาเสพติดอยู่แล้วด้วย มันก็ทำให้เชื่อได้ยากว่าสิ่งที่เธอพูดมานั้นมันจริงหรือเธอเมายาอยู่ แต่คอร่าเองก็โมโห เพราะเธอก็เล่าตรงไปตรงมาอย่างที่สุดแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจขอคุยกับแอลิสันเกี่ยวกับเรื่องลูกสาวของเอเบล เธอเอาข้อมูลชันสูตรศพเมื่อหนึ่งปีที่แล้วให้ดูกับข้อมูลเอกสารของโรงเรียน แจ้งว่ามีผู้ปกครองมารับตัวเธอไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนี่เองที่บอสตัน ซึ่งในเอกสารนั้นก็ระบุไว้ชัดเจนทั้งชื่อเด็กและชื่อคนเป็นแม่ที่เป็นอดีตภรรยาของเอเบล มีลายเซ็นของแม่ แต่ไม่มีข้อมูลของคนเป็นพ่อหรือเอเบลเขียนไว้เลย ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ทำให้แอลิสันสับสนมาก เพราะมันเป็นจริงอย่างที่คอร่าบอกรายละเอียดไว้เลย ที่ให้เธอมาลองค้นประวัติทะเบียนราษฎร์ของเด็กคนนี้ ขั้นตอนที่ ห้า การจุติ ตัดภาพย้อนมาในอดีตในพิธีกรรม เอเบลเตือนกับคอร่าว่าถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็ให้อยู่ในวงกลมเอาไว้ ห้ามออกไปนอกวงเด็ดขาด คอร่าเอาโซ่ตรวนมาติดไว้ที่ข้อมือของเอเบล และเขาก็พูดว่าเรามาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงร่วมกัน เราขอขยายคำเชื้อเชิญนี้ พร้อมกับความโศกเศร้าที่ถูกเก็บไว้ เราได้เริ่มต้นกับการมาถึงของท่านแล้ว แล้วทั้งสองคนก็เอาชอล์กที่อยู่ในมือมาเริ่มต้นเขียนอักขระโบราณ ตามที่เอเบลได้บันทึกเอาไว้ เอเบลเริ่มพึมพำสวดคาถาบางอย่าง ล่วงเลยมาถึงเวลากลางคืน เอเบลสวดคาถาเสร็จเขาก็เงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่าจงปรากฏต่อหน้าเราด้วย จากความมืดมิดพูดเสร็จยังไม่ทันไร ก็มีเสียงคำรามดังขึ้นมา เอเบลยืดตัวหงายไปบนพื้น เขามีอาการชักรุนแรง นอนหัวเราะออกมายังไม่มีสาเหตุ สักพักเขาลุกขึ้นมานั่ง เสมือนว่าเขายังโอเคอยู่ แต่จู่ๆเขาก็เจ็บปวดขึ้นมาอีก คอร่าตกใจกลัวมาก แต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไร มือของเธอมันโดนเส้นวงกลมที่ป้องกันหลุดออก เอเบลสำลักออกมา เหมือนว่ามันมีอะไรอยู่ในตัวเขา เขาสำลักออกมาเป็นเลือด แล้วเขาก็คายกระดูกขนาดใหญ่หลายชิ้น หล่นออกมากองบนพื้น เขาดึงกระดูกชิ้นหนึ่งออกมาจากปาก เป็นกระดูกขนาดใหญ่มาก เอเบลดูทุรนทุรายมากตอนนี้ยังไม่พอ เหมือนมีเนื้อเยื่อบางอย่างเป็นสาย ติดอยู่ในท้องของเขา เอเบลเอามือดึงกระชากสิ่งนั้นออกมา มันเป็นเส้นที่ยาวมาก คอร่ากลัวมาก และมือของเธอทำวงกลมป้องกันแตกออก เอเบลหันมองมาที่คอร่า แล้วเขาก็สำลักออกมา เลือดนั้นกระเด็นมาโดนหน้าของคอร่าเต็มๆ คอร่ากลัวจนสติแตก เธอทำลายเขตวงกลม แล้วรีบวิ่งหนีออกมา ภาพฉายเห็นร่างของเอเบลมีมือปีศาจทะลุออกมาจากปากของเขาคอร่ากลัวมากเธอวิ่งหนีออกมานั่งหน้าบ้านเธอ panic มากทั้งกลัวแต่ก็หัวเราะออกมาด้วยแต่พอเธอเห็นเลือดของเธอที่มือไปแปะบนพื้นที่มีรูปวาดของลูกชายของเธอมันก็ทำให้เธอมีความกล้าขึ้นมาอีกครั้งเธอตัดสินใจค่อยๆเดินเข้ามาในบ้านเธอเดินเข้ามาในห้องพิธีกรรมมองไปที่เอเบลซึ่งตอนนี้เขานอนนิ่งเหมือนว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วแต่จู่ๆเอเบลก็ขยับตัวขึ้นมาเขาออกแรงดึงโซ่ที่ติดไว้ที่พื้นจนหลุดออกเอเบลคลานมาหาคอร่าเอื้อมมือมาที่เธอแล้วจู่ๆร่างของเขาก็ถูกลากไปยังอีกห้องหนึ่งคอร่าตกใจมากเธอพอจะเดาออกได้ว่าเอเบลคงไม่รอดแล้วเธอค่อยๆเดินผ่านห้องนั้นมาก็มีร่างของปีศาจออกมาจากห้องนั้นยืนอยู่ข้างหลังเธอปีศาจถามเธอว่าเธอยังอยากเจอกับลูกชายอยู่ไหมถ้ายังอยากเจอก็จงทำพิธีให้เสร็จคอร่าก็บอกว่าเธอยอมทำทุกอย่างแล้วเธอก็ตัดสินใจทำต่อคอร่าเดินมาดูที่บันทึกของเอเบลซึ่งมีรูปเขียนไว้ว่าขั้นตอนถัดไปต้องนำสัตว์มาสังเวยเธอออกไปนำแพะที่เตรียมไว้ลากเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูสักพักก็ได้ยินเสียงคำรามดังมากขึ้นมาเหมือนเสียงของบางสิ่งกำลังกัดกินแพะตัวนั้นอยู่คอร่าเริ่มเขียนอักขระโบราณเพิ่มเติมอีกครั้งเธอนั่งพิงกำแพงรอแบบคนหมดอะไรตายอยากทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกเธอให้มาตรงนี้เธอลุกขึ้นแล้วพูดว่าฉันทำทุกอย่างครบหมดแล้วนะเสียงนั้นก็พูดแค่ว่ามาตรงนี้ในวงกลมเพื่อลูกชายของเจ้าคอร่าก็ค่อยๆเดินมาที่วงกลมพอเธอก้าวขาเหยียบเข้าไปรู้ตัวอีกทีเธอก็มาอยู่กลางทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งเธอหันดูรอบๆก็เจอเอเบลยืนอยู่เอเบลบอกว่านี่แหละคอร่าวันนี้แหละวันของการแลกเปลี่ยนคอร่าเดินตามเอเบลมาจนถึงโต๊ะอาหารเอเบลขอจานของเธอแล้วเขาก็หยิบชิ้นเนื้อแพะขึ้นมาสามชิ้นแล้วพูดว่าสามชิ้นนี้คือเลือดเนื้อและกระดูกเขายื่นให้คอร่ากินแต่คอร่าดูไม่ค่อยอยากกินเอเบลเลยพูดต่อว่านี่คือร่างกายของโนอาห์เป็นเลือดเนื้อและกระดูกของเขาพอเธอฟังเสร็จเธอเลยยอมกินเอเบลเทเลือดแพะลงไปในแก้วแล้วพูดไปด้วยว่าฉันได้ชำระหนี้ในการฟื้นคืนชีวิตฉันได้เก็บซ่อนความลับนี้ไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกับชีวิตของลูกสาวแต่ตอนนี้เด็กชายได้ฟื้นกลับมาแล้วฉันยังไม่ได้เจอหน้าลูกสาวดังนั้นการแลกเปลี่ยนนี้ถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมเอเบลยื่นแก้วเลือดแพะมาให้คอร่าดื่มแต่เธอไม่อยากดื่มเอเบลบอกว่าเธอต้องดื่มเพื่อให้พิธีนั้นสมบูรณ์คอร่าก็ไม่ยอมดื่มสักพักเธอก็ยอมทำตามที่เอเบลบอกคอร่าดื่มแต่ยังไม่ทันดื่มหมดเธอก็ไม่ไหวสำลักออกมาเพราะความสะอิดสะเอียนเอเบลโมโหมากเขาเลยหลุดพูดออกมาว่าฉันโยนการแลกเปลี่ยนนี้ไปที่เธอแล้วเธอก็ไปหาคนถัดไป ให้มันรับช่วงต่อสิวะคอร่าฟังเสร็จเธอก็เริ่มเข้าใจพิธีกรรมนี้ต้องมีคนตายเพื่อแลกเปลี่ยนลูกสาวของเอเบลนั้นฟื้นมาแล้วก็จริงแต่การที่เขาไม่ได้ไปเจอลูกเพราะข้อตกลงยังไม่จบเขาต้องหาเหยื่อมารับช่วงตายแทนเขาก่อนถึงจะสำเร็จซึ่งนั่นก็คือคอร่าคอร่าก็บอกขึ้นมาว่าไอ้ชั่วกลุ่มบำบัดที่แกสร้างขึ้นมาก็เพื่อหาคนที่สูญเสียที่ยอมมาทำเรื่องแบบนี้กับแกแกจัดเตรียมฉันเตรียมให้ฉันเป็นเครื่องสังเวยเพื่อให้แกจะได้เจอกับลูกสาวใช่ไหมตอบมาสิวะเอเบลก็โมโหเขาทำลายข้าวของแล้วพูดว่าเธอแม่งพังทุกอย่างฉันไม่ได้เจอลูกสาวแกก็ไม่ได้ลูกชายคืนเพราะแกแม่งยอมรับกับขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ไม่ได้ดื่มให้หมดสิวะดื่มคอร่าก็มองนิ่งๆแล้วพูดว่าช่างหัวแกสิวะแล้วเธอก็ทิ้งแก้วลงบนพื้นเอเบลก็ตะโกนร้องโหยหวนออกมาว่าไม่ตัดภาพมาที่คอร่ากลับมาที่บ้านปีศาจก็พุ่งเข้ามาหาเธอทันทีเพราะเธอทำลายพิธีกรรมแล้วพูดว่าเจ้าติดค้างข้าอยู่และเจ้าจะโดนเอาคืนทั้งหมดหลังจากนี้ลูกชายของเจ้าจะทุกข์ทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเขาจะเจอแต่ความเจ็บปวดความทุกข์และความสิ้นหวังเท่านั้นคอร่าก็ต่อรองว่าต้องทำยังไงได้บ้างปีศาจก็บอกเธอว่าเจ้าต้องหาคนมาเป็นภาชนะเพื่อสังเวยการแลกเปลี่ยนนี้ถึงจะสำเร็จคอร่านึกได้และบอกว่าเธอจะหาคนมาให้แน่ๆและเร็วๆนี้ปีศาจก็หายตัวไปคอร่าเธอโทรหาไวแอดแฟนเก่าของเธอแล้วบอกว่าคืนนี้เธออยากเจอให้รีบมาที่บ้านได้ไหมโทรเสร็จไม่นานไวแอดก็มาที่บ้านเขาเดินผ่านเศษซากความเละเทะของพิธีกรรมจนเขาตกใจงงๆอยู่แล้วก็อุทานออกมาว่านี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยเขามองไปเห็นคอร่านั่งอยู่เลยทักทายเธอแต่ยังทักทายไม่ทันไรด้านหลังของเขาก็มีปีศาจปรากฏกายขึ้นมาปีศาจจับหัวของไวแอดที่กำลังนั่งชักกระตุกอยู่บนพื้นคอร่าเดินมามองอยู่ห่างๆปีศาจหันมาบอกกับคอร่าว่านี่มันอะไรร่างนี้มันใช้ไม่ได้มันแปดเปื้อนมันเป็นร่างที่มีมลทินคอร่าฟังเสร็จก็รู้ตัวทันทีว่าเธอไม่น่าจะรอดแน่ๆเธอตัดสินใจวิ่งหนีไปที่ประตูหน้าบ้านแต่เปิดประตูไม่ออกเธอวิ่งมาที่ครัวปีศาจตนนั้นก็ตามเธอมาคอร่าเอาถุงเกลือสาดใส่ไปที่ปีศาจเต็มๆเหมือนว่ามันจะได้ผลเล็กน้อยคอร่าถือถุงเกลือวิ่งหนีผ่านห้องพิธีกรรมเธอโรยเกลือที่ประตูห้องเป็นเส้นขวางประตูไว้โรยเสร็จก็ปิดประตูแล้วล็อกทันทีคอร่าค่อยๆถอยมานั่งมองดูอยู่ห่างๆก็มีร่องรอยความมืดคลืบคลานตรงกำแพงเข้ามาปีศาจพยายามจะพังเข้ามาแต่การป้องกันของเกลือนั้นทำให้เข้ามาไม่ได้ปีศาจพังประตูแตกออกไปจนเห็นข้างนอกแต่ไม่เห็นร่างของปีศาจมีเพียงร่างของไวแอดที่นอนเสียชีวิตอยู่คอร่าหยิบโทรศัพท์โทรหานายวันวันเลยเป็นที่มาของเรื่องทั้งหมดที่เจอตัวเธอในตอนแรกนั่นเองตัดภาพกลับมาปัจจุบันคอร่าเปลี่ยนเสื้อเตรียมอาบน้ำเพื่อนำตัวเธอไปคุมขังชั่วคราวเธอดูหวาดกลัวมากและเธอก็ไม่อยากอยู่คนเดียวระหว่างที่อาบน้ำเธอยังคงหวาดระแวงอยู่คอร่าบอกกับแอลิสันว่าไม่มีทางที่จะหาเอเบลเจอได้เขาถูกเอาตัวไปแล้วเหมือนว่าเขาได้หายไปเลยเธอขอให้แอลิสันเชื่อเธอแต่แอลิสันก็บอกว่าขอเวลาเธออีกหน่อยแอลิสันกำลังจะออกไป คอร่าก็โวยวายขอร้องด้วยความหวาดกลัว บอกว่าอย่าทิ้งเธอไว้คนเดียว แอลิสันก็บอกว่าที่นี่ปลอดภัยดีไม่ต้องห่วงกฎคือกฎมันเป็นสิ่งที่ต้องทำที่เธอต้องอยู่ที่นี่คอร่าก็บอกว่ามันกำลังจะมาเอาตัวฉันไปฉันเป็นคนทำให้มันออกมาฉันแม่งเหี้ยทำทุกอย่างพังหมดซึ่งแอลิสันฟังเสร็จก็บอกเพียงแค่ว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำอันตรายคอร่าแน่ๆระหว่างที่คอร่าอยู่คนเดียวเธอก็พึมพำพูดออกมาอยู่คนเดียวตลอดว่าฉันพยายามแล้วนะอย่าทำอะไรฉันเลยฉันขอโทษฉันพยายามแล้วฉันขอโทษคอร่าเหนื่อยจนหลับไปแล้วไฟที่ห้องขังก็เกิดติดติดดับดับๆขึ้นมามีเสียงของปีศาจดังขึ้นมาในเงามืดเล็กๆอยู่มุมห้องว่ามานี่เด็กน้อยมาคุยกันไฟในห้องขังค่อยๆไล่ปิดจนหมดเหลือเพียงแสงแดดที่ส่องเข้ามาเท่านั้นคอร่าเดินถอยหลังไปนั่งอยู่ตรงมุมมืดตัดภาพมาที่อาริสันเธอมาที่บ้านของคอร่าแล้วเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครอยู่บนชั้นสองเธอเลยลองเดินขึ้นไปดูปีศาจบอกกับคอร่าว่าการแลกเปลี่ยนของเจ้ายังคงอยู่ลูกของเจ้านั้นฟื้นคืนแล้วทำใจให้สบายแล้วยอมปล่อยร่างนี้ให้ข้าได้เข้าไปยึดครองวิญญาณของเจ้าทุกอย่างก็จะจบลูกชายเจ้าเรียกหาเจ้าอยู่คอร่าเหมือนเธอจะมองเห็นนิมิตว่าลูกชายของเธอนั้นได้ฟื้นกลับมาแล้วจริงๆแววตาเธอดูดีใจมากแล้วเธอก็พูดออกมาว่าเจอตัวแล้วมิสเตอร์แมกกูอาริสันเข้ามาในห้องของโนอาเธอได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรอยู่ในตู้เธอค่อยๆย่องเดินไปดูพอเปิดตู้ออกมาเธอก็ตกใจมากเพราะเป็นร่างของโนอานั้นแอบอยู่ในตู้เด็กน้อยพูดคำว่าบูเหมือนว่าเขากำลังจะเอ๋แบบที่เขาเคยเล่นซ่อนแอบกับคอร่าเด็กน้อยฟื้นคืนชีพมาได้จริงๆแต่สำหรับคอร่านั้นเธอตายลงไปเฉยๆหรือกลายเป็นภาชนะให้ปีศาจไปแล้วนั้นไม่มีใครรู้แล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับคอร่าติดยาเสพติดเธอเมายาจนหลับโนอาที่เป็นลูกชายของเธอนั้นมาปลุกเธอแต่เธอไม่ตื่นเขาเลยไปวิ่งเล่นคนเดียวทำให้ถูกลักพาตัวไปโดนฆ่าโดยชายคนหนึ่งคอร่าเสียใจที่ลูกชายหายตัวไปเธอรู้สึกผิดและโทษตัวเองมาตลอดเธอมาเจอเอเบลในกลุ่มบำบัดเขาโน้มน้าวเธอให้ทำพิธีกรรมเปิดประตูโลกแห่งความตายติดต่อกับปีศาจและทำสัญญาแลกเปลี่ยนเพื่อนำลูกชายกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งเอเบลเองเขาก็สูญเสียลูกสาวเหมือนกันเขาได้ผ่านพิธีกรรมนี้กับหญิงคนหนึ่งลูกสาวของเขาฟื้นจากความตายได้สำเร็จแต่ยังไม่ได้เจอกันเพราะเอเบลต้องหาชีวิตของคนอื่นมาแลกเปลี่ยนก่อนเขาเลยมาเป็นหัวหน้ากลุ่มบำบัดเพื่อมองหาคนที่จะมาเป็นแพะสังเวยแทนเขาระหว่างพิธีคอร่าตกใจจนเผลอทำลายวงกลมป้องกันทำให้ปีศาจข้ามมาโลกนี้ได้ผ่านร่างกายของเอเบลและเอาตัวเอเบลไปคอร่าตัดสินใจทำพิธีต่อในฉากทุ่งหญ้านั้นคอร่าเธอได้ล้มพิธีลงโดยการเขวี้ยงแก้วเลือดแพะลงบนพื้นเพราะเธอโมโหที่รู้ว่าเอเบลได้จัดเตรียมเธอเพื่อมาสังเวยถ้าทำสำเร็จเขาก็จะได้กลับไปเจอลูกสาวถึงแม้ว่าเอเบลจะบอกให้เธอไปหาคนอื่นมาสังเวยแทนตัวเองได้แต่คอร่าเธอก็ไม่โอเค พิธีกรรมเลยพังทลายลง เอเบลก็หายตัวไปตลอดกาล ปีศาจโกรธที่คอร่าทำลายพิธี และขู่ว่าจะเอาตัวโนอาไปทรมานไม่สิ้นสุดคอร่าหรือจะเอาแฟนเก่าติดยามาสังเวยแทน แต่ปีศาจไม่เอา ปีศาจเลยจะมาเอาตัวคอร่าแทน คอร่าวิ่งหนี โรยเกลือปิดประตูห้องแล้วโทรหานายวันวัน แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอด เพราะปีศาจได้ข้ามมายังโลกนี้แล้ว เธอต้องจ่ายสิ่งที่เธอติดค้าง ในช่วงสุดท้ายคอร่าน่าจะเห็นว่าโนอานั้นกลับมามีชีวิตแล้ว เพราะเธอพูดว่าเจอตัวแล้วมิสเตอร์แม็กกู มันเป็นคำพูดที่เธอเคยพูดกับลูกตอนเล่นซ่อนหาในอดีต ซึ่งตอนที่แอลิสันเจอโนอาในตู้ โนอาก็พูดคำว่าบู้เหมือนจ๊ะเอ๋ในการเล่นซ่อนแอบเช่นกัน คอร่าเลยยอมให้ปีศาจมายึดเอาวิญญาณของเธอไป แต่ปีศาจนั้นจะยึดครองร่างเพื่อใช้ประโยชน์อะไรต่อ หรือจะแค่ฆ่าเธอเพื่อสังเวยนั้นหนังไม่ได้บอกไว้ แต่ตอนสุดท้ายปีศาจบอกให้เธอ take me in หรือก็คือให้ยอมปล่อยให้มันเข้าไปในร่างของคอร่า หรือปีศาจนั้นต้องการจะใช้ร่างของคอร่าเป็นภาชนะในการข้ามมาในโลกมนุษย์นี้ก็เป็นได้ เพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างมาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเรา แล้วผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจากใจจริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ